กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Not Fruit อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวผล ขอบคุณครับผม เราจะมารีวิวผลที่เขาอุตส่าห์ให้มาแต่ว่ากูมีใน story รีวิวนี้ก่อนก็ได้ วันนี้เราจะมารีวิวผลทั้ง สาม ผลนั่นก็มีเทียน เอาจริงเรารีวิวสโนไปแล้วงั้น สอง ผลแล้วกัน มีเทียนแล้วก็เออ spike งั้นเรากิน spike ไปก่อนเลยยำยำยำโอเคแล้วก็เก็บเทียนออกมา มาวันนี้เราจะมารีวิวกันแล้วก็กดไลค์กดติดตามด้วย กูจะเมาแล้วเออ มา skill ของผล spike skill ที่หนึ่ง Z เป็นการเล็งที่พื้นมันจะมีบอกระยะอยู่นะว่าเล็งได้เท่าไหร่ประมาณนี้เนาะยิงเป็นการยิงหมัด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 อะไรวะหมัด spike ไปเหรอหมัดหนามหมัดหนามเออกด J ฮาคิก่อนไม่แน่ใจว่ามันจะมีมันจะมีผลต่อฮาคิหรือเปล่านะเออน่าจะมีแหละเออ Z นี่ damage กูเวลตันใช่ไหมตันอยู่เวลตันอยู่ที่เล็งก่อนยิงพันห้าหกสิบสี่ skill X สไปปุยโบเมื่อกี้มอง damage ไม่ทันว่ะไอสัตว์มอง damage ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่สไปสวัสดีครับสไปโบพันสี่ประมาณพันสี่เนาะต่อไป Spike Transformation โอ้เล็งได้เฮียเล็งได้สูงสุดก็ประมาณนี้เนาะเราแว่นี้ C ดุมเท่าไหร่วะสองพันกว่าไหมประมาณสองพันกว่าเลยแหละเออแต่เราไม่ได้มารีวิวเท่านั้นเดี๋ยวนะขอดึมมันไม่มันแม่งดู damage ไม่ทันไอ้เหี้ยช่างแม่งเราเราพอเรารีวิวเสร็จเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีเอาดาบทุกอย่างแล้วก็ฮาคิพวกนี้ด้วยเนาะแต่ก่อนอื่น damage เท่าไหร่เนี่ยบึ้มพันสองพันหกอะไรเออวี skill V สไปโฮมองไม่ทันอีกแล้วเออเจริญบึ้มพันเก้าเออได้สักทีไอ้เหี้ย Spike Transformation พันเก้า Spike Transformation พันเก้าร้อยเนาะเก้าร้อยเท่าไหร่เลยเออพันเก้าร้อยไม่ไหร่ละไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้พันเก้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ต่อไป skill V ละขอดู damage แบบจังๆพันเจ็ดสี่หกจุดห้าสี่หกไอ้เหี้ยคราวนี้ดูได้แบบเต็มที่เก็บเก็บไม่ได้เหี้ยกูลืมก็ถือว่าดีอยู่นะถ้าเป็น spike ต่อไปเทียนอีทแล้วกูก็มาเก็บอันนี้แล้วกูก็เก็บอันนี้ skill Z Candle Rock ยิงพันหกร้อย skill X Candle Protection เป็นการสร้างอะไรวะสร้างดินเหนียวมาครอบตัวนะไม่ให้ฝ่ายเข้ามาหา skill C Candle Growth เป็นหมัดเหรอเอ้ยหมัดหมัด เป็นหมัดวะ เอาไงวะ มันเป็นหมัดอะมันเราจะบอก damage มันยังไงเดีย ต่อยแม่ง ต่อย ต่อยไม่โดนด้วยอะปัญหา หกร้อยหกสองต่อนัดเหรอ ต่อไป skill V Candle Man ไอ้เหี้ยจะรีวิวแบบจะมีแบบเสียงหายนิดๆไม่มีอะไรมาก กูกำลังแชทกับ ไอ เอฟ ซี อยู่ Candle Man คืออะไรกัน เอ๊ะ ทำไมมันเล็กจังเลย Stand เฮ้ย Stand อ่ะ เฮ้ย กูมี Stand นี่ กูเรียก Stand ออกได้ ว้าว ไอ้เหี้ย กูมีลูกสมุน ว้าว ลูกสมุน ไอ้สัตว์ลูกสมุนไปยัดหน้ามัน ไปเลยลูกสมุน ตบมัน โอ้โห Stand กูนี่มันแข็งแกร่งจริงๆ damage พันสามร้อยแปดสิบสี่แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย Stand แม่งก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเนาะประมาณนี้ ต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปสุ่มผลให้เด็ก เด็ก เอฟ ซี ข้างใครข้างใครลุง เอ้ยไม่เอาดีกว่า <laughs> ข้างใครลุงข้างบ้าน เออต้องพูดอย่างนี้ มาเลยเพื่อน กระโดดมา กระโดดมา มีเขาบอกให้สุ่มผลให้หน่อย อันนี้เนาะเจสกีใช่ไหมคนเจสกี เจสกีเขาให้สุ่มผลให้ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เออ เออ กด ไอสัตว์ระบบใหม่กูไม่ค่อยชอบซะเท่าไหร่ เออ อันนี้เซิร์ฟบีป่าวะทำไมไม่ค่อยเห็นคนเลย ทำไมไม่เห็นคนวะ เกาะนั้นใช่ไหมเกาะสุ่มผล เอ๊ะ เกาะไหนวะ เอ๊ะ เกาะนั้นเหรอ ทำไมต้นไม้มันเยอะจังเลย ใช่เหรอวะ ใช่แหละ ใช่แหละ ได้เลย มีเขาบอกว่าอยากอยู่ในคลิปได้เลยได้เลย โอเค อ่ะ เราจะให้เขาอยู่ในคลิปแบบเต็มที่แบบเต็มพิกัด เดี๋ยวเราจะซูมหน้าเขาประมาณสามสิบล้านวินาที โอเค ใกล้ถึงเกาะแล้ว มันใช่เกาะนั้นเปล่าวะ ใช่แหละ เออ ใช่แหละ มองยังไงก็ใช่ ตังเรามีสองล้านห้าก็สุ่มได้สี่สิบห้าผล เกมนี้เหมือนข้อเสียคือมันมันสุ่มผลได้น้อยอ่ะ ก็เข้าใจว่าเขาอยากให้ผลปีศาจเอาหาเอาง่ายกว่าเนาะ เออ เรามารีวิวผล รู้สึกเหมือนว่าเคยเก็บควันไว้ด้วยนี่หว่า เสียดายควันน่าจะทิ้งไปแล้วมั้ง น่าจะทิ้งควันไปแล้วเพราะว่ามันกากเกินไปเฮียอะไรประมาณนี้ เฟิร์ฟว้าไปว้าไปว้าไป วิ่งไปวิ่งวิ่ง เกมนี้มันสามารถรู้สึกเหมือนจะขายดาบกันได้ด้วยเนาะแบบขายกันเองนะไม่ดาบแบบดาบสุ่มนะ ขายกันเองแล้ว มีคนถามมาที่ตกปลาอยู่ไหนที่ตกปลาอยู่ทางซ้ายเลยนะครับผม นะที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยฟิตแมนเนี่ยสามารถมามาได้นะ อยู่ใกล้ๆที่สุ่มผล เอ๊ะ ผลกูเต็มเหรอ เออ ผลกูเต็มปั๊บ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  สาม ทิ้งมันทิ้งมัน แม่งกดกดนานนานแล้วเมาส์กูมันไม่ค่อยอยู่แบบมีสุขสักเท่าไหร่ ทิ้งทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไป หนึ่งแสน I only have five fruit ที่เหลือมึงก็หาเองนะไอ้โง่ประมาณนี้ไปเลยติง ควันสีขาวเนาะถ้าใครอยากรู้ ติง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 เฮ้ยได้ควันว่ะอ่ะรีวิวควันเลยไหม ไหนๆก็ได้ควันแล้วกูขอรีวิวควันหน่อย รู้สึกเหมือนเขาบอกว่าควันบินได้ด้วยนี่ อีทมาขอรีวิวควันหน่อยนะเพื่อน skill ควันมีอยู่สี่ skill Z เป็นการปล่อยควันมือควันออกไปเนาะ damage ก็เท่าน่าจะแรงอยู่ cooldown เร็วด้วย skill ควัน โอ้แต่ว่าการกดแต่ละทีแม่งยากอยู่ พันเก้ากว่า Smoke Knockout เป็นการดึงอีกฝ่ายมาหาตัวแล้วก็กระทืบนะ Smoke Has Hase ไหม Hase Smoky Bite เลยมึง <laughs> แล้วก็ skill V เป็นบิน เออ ง่ายดี เอ๊ะใครโทรมาไม่ดีเลยปฏิเสธไป ฟาร์มไหนเหรอ โลเกียไหม ไม่อะ เกมนี้ไม่มีคำว่าโลเกียของจริงเว้ยมึงดู เกมนี้ไม่มีคำว่าโลเกีย ควันเป็นผลที่บินได้แต่ถ้าเทียบนะ กูเอาเป็นผล อะไรเรียกว่าอะไรนะ ผลไอ้นี่ดีกว่า ผลนี่มันมันใช้เรือดีกว่าเนาะแต่ที่กูเห็นนะเพราะเรือมันเร็วกว่า นี่เนี่ยทิ้งไป เอาไปเลยเพื่อน กูให้หิมะ หิมะเลยนะมึงไม่เอาเหรอหิมะเลยนะ ไม่แดกใช่ไหมกูแดกเองนะ อ่ะไม่แดกกูแดกเอง ไม่แดกอ่ะกูแดกเอง สุดท้ายก็กลับมาที่เดิม โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่ต่อไปเนาะ อันนี้เรารีวิวหมดแล้ว เดี๋ยวขอ reset ตัวก่อน respawn เด เดี๋ยวเขาถามมาร้อยห้าสิบฟาร์มไหนต่อ เกาะแมลงเนาะเขา เออเราไม่เคยทำคลิปไอ้นี่นะ คลิปแบบรีวิวเกาะไหนฟาร์มตรงไหน แล้วก็ซื้อเรือ แล้วก็กระโดดเข้าไป นี่กูนี่กล้ามแบบแข็งแกร่งแบบเป็นมัดๆจริงมากขึ้นมา อ้าว อ้าว เดด ขึ้นมาเร็ว เจอสไตล์ของข้า สไตล์ของข้าไปไหนแล้ว ไม่ขึ้นมางั้นเหรอ กูจะไปนะ สามสองหนึ่งเรือจะออกตัวในสองวินาทีสุดท้าย ไม่มาจริงเหรอว่าไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราจะไปบอกที่ซื้อฮาคิเลยละกันเนาะ ฮาคิแล้วก็ดาบกี่เปอร์เซ็นต์ มีผ้าคลุมมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ สามารถซื้อผ้าคลุมจากกูได้ด้วยนะ เงินในเกมนะ ไม่ใช่เงินในชีวิตจริง เออ แต่ถ้าเงินในชีวิตจริงก็ดีนะ โอเค ขับไปเลย แม่ อยากได้เรือเรือเอสแม่งอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยแม่งขับเร็วกว่าเร็วมันเร็วกว่าเออมันเร็วกว่า ตอนนี้มีผลใหม่เข้ามานั่นก็คือผลอะไรนะไฟ ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบคูปองเอ้ย Robux เอ้ยถูกแล้ว Thunder Fruit อยากได้อยู่นะ แสงอะอยากได้สุดแล้วไอ้เหี้ยแม่งบินเร็วบินเร็วกว่าเรืออีกนะไอ้เหี้ยเบอร์อะ รอ รอต่อไปรอต่อไป สามดาบไอ้สามดาบดาบไอ้ดาบปลาฉลามแล้วก็ไอ้ผ้าคลุมต่างๆเนี่ยสามารถหาจากได้จากเกาะเฮียนี่เลยเนาะ ซึ่งมันมีโอกาส drop ซ้ำและเราสามารถเอาไปขายได้ซึ่งเดี๋ยวกูจะบอกจุดขายอีกทีเดี๋ยวขอไปฆ่ามันทิ้งก่อน มันจะมีเวลแต่ละตัวบอกด้วยนะถ้าเวลไม่ถึงก็ฆ่าไม่ได้แถมมันจะตบเรา damage โคตรแรงคูณสอง โทรได้ไหม เฮ้ยมึงใจเย็นวัยรุ่นจะโทรเหรอ เฮ้ยวัยรุ่น เอฟ ซี อยากคุยกับกูแบบแบบจัดจัดเต็มเลยเหรอเนี่ยอ่ะได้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  แล้วเราเห็นเป็น เอฟ ซี ครับโอเค อ่ะเปิด อ่ะเราเราเห็นเป็น เอฟ ซี อะนะ แต่กูไม่ได้โทรในนี่ไงไม่ได้โทรในคอมโทรในสวัสดีครับ
ทำไมเสียงพี่เปลี่ยนไป
อ่ะก็กูกูคุยในมือถืออะ
อ่าแป๊บนึงเมื่อกี้หูผมจะถอดหูฟังเลย
<laughs> เอฟซีใจเกเร
คือลืมใส่ ตอนแอปแต่หูฟังเลย
อ่าแล้วเราก็จะรีวิวรีวิวรีวิวอันนี้ไปด้วยนะวิธีตบ
ถอดของ
วิธีตบแบบสามร้อยหกสิบองศาพร้อมกับคุยกับ เอฟ ซี เกเร
ยอด
<laughs> ยอด
เอ๊ะแล้วทำไมผมก็ได้ล้อผมไม่ดอก
เออมันไม่ drop ไว้โอกาส drop มันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง บางตัวก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไอ้เหี้ย โอ้โหแล้วแม่งมึงโล่งขนาดนี้เลยเหรอใครมันแอบตกไปว่าอย่าให้รู้นะ
อืมก่อนไหนดิ
เกาะเกาะไออาร์ลองแป๊ก
รอดู <laughs> เพราะถือว่ามันไม่ใช่เกาะอารองนะ เหมือนเป็น
เออ
มาดิลิกอะ
มาลินเลย
รอด้วยเล่นในมือถือมันขับแยกข้างทางเหมือนมันได้บล็อกฟุตเลย
น่าสงสาร
สายไปใส่มา
โอเคเนาะแล้วที่ซื้อฮาคิมันก็แค่หยุดด้านหลังแบบหล่อเท่รู้สึกเหมือนว่าเขาลดราคาฮาคิด้วยนะตอนกูซื้อแม่งราคาหนึ่งล้าน
แค่ เป็นแค่แต่
เออตอนนี้แม่งเหลือห้าแสนกับเวลหนึ่งร้อยแล้วว่าเอออะไรวะแม่ง แม่งลดราคาตอนกูซื้อไปนานแล้วอะโอ้โหแย่
พี่มีฟาร์มเงินไหมอ่ะ
ฮะ
พี่มีวิธีฟาร์มเงินไหม
มีครับผมคูณสองมันนี่
เพิ่งหมดไปอ่ะไปนั่งตกปลาเล่นแล้วผมเพิ่งรู้ตกปลาไม่ได้เก็บด้วย
<laughs> ใช่มันตกปลาได้
สิบห้าอันได้เป็นเงิน
กูถามหน่อยมึงตกปลาไปกี่ตัวถึงได้เจมมาหนึ่งเม็ดเนี่ย
มาตกตอนแรกผมตกไปแค่สองตัวแล้วได้มาแล้วก็ตกไป อ่ะสิบ เท่าไหร่สิบสี่ไม่เท่าไหร่ไม่รู้สิบสองมั้ง
เดี๋ยวนะ บอกว่าตกไปสองตัวได้หนึ่งเจม
แล้วก็ได้
กูตกไปสี่สิบตัวยังไม่ได้
แล้วก็ ทำไมอ่ะพี่ มันจำได้ไหมโค้ดสามเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เราใช้ไปหมดแล้วยังไงล่ะ
โค้ดสามเจ็บมันหมดอายุก่อนใช้ไม่ได้ อืม
นางสาร โอเคเนาะบอกที่ซื้อฮาคิเสร็จแล้วที่ซื้อตกปลาเรามาตกปลาสักนิดไหม
พี่เลย
ชีวิตแจ่มใส
อ่าแล้วพี่อยู่ตรงเกาะเรือกีใช่ไหม
แล้วกูก็ reset กลับมาก่อนเลย
แล้วก็โอ้โหงั้นเหรอด้วย ขี่มาตั้งนาน
นางสารอ่ะมาเดี๋ยวรอเอง อ่ะเดี๋ยวข้าข้าจะทำให้เจ้าเจ้าอยู่ในช่องให้ได้ เร็วแดดมาแดดมา
เด็กแค่หนึ่งตีว่ากี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนไปเว้ยเราต้องมานี่ก่อนจุดขายขายของมันสามารถขายขายเสื้อขายขายดาบกันได้ด้วย มาเร็ว นี่เรา
นะเห็นพี่หมด
เนี่ยเราสามารถขายได้แค่กด E ค้างแล้วมันก็จะให้เลือกว่าเราจะขายอะไรมีเสื้อเสื้อของหนวดขาวขายได้ต้องขายขั้นต่ำคือล้านสองเว้ยส่วนมากสุดขายที่แปดล้าน
แล้วก็ให้ผู้เล่นซื้อใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยมันไม่สามารถลดราคาได้มากกว่านี้แล้วเว้ย
แล้วเสื้อของอาลองอ่ะไม่สิไม่สิเสื้อของสมุกไม่
ไม่มีตังค์อ่ะ
ตัวอะไรอะพี่
มีมีจะซื้อไหม
อ่าไอ้เกาะ
ซื้อไหมครับผมล้านสองเองครับซื้อเถอะครับ
เกาะไฟ ผมมีหนึ่งแสนกว่าใครไปซื้อได้พี่
โอ้น่าสงสาร
แล้วเสื้อจระเข้อะพี่เสื้อก็ได้
เขาก็ได้ไม่รู้ครับผมกูยังไม่ได้ไปฆ่า แม่งโอกาสแม่งแต่ละตัวโคตรน้อยน้อย
ตรงนี้มันมันได้อะไร ตรงนี้ได้อะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยเขาใช้ปิกาจูเขาใช้พลังปิกาจู
คนไหน
ไอ้นี่มันใช้พลังปิกาจูไหมนะ ไม่
ไม่นะ
มันมันบ้านรวยเราจะไปยัดหน้ามัน ช่างแม่งไปเถอะเราไปกันเถอะเขาปิด พี วี พี ไว้ น่าสงสาร
คนควร ผมควรเติมเกมนี้หรือเปล่าไม่ควรดี
<laughs> และและและแต่ใจเลย <laughs> ใจสั่งมาก็เติมเติมเลย
แล้วของดัก สามารถ แล้วพี่พี่พี่สามารถดูไหมว่าคนซื้อเสื้อพี่กี่คนแล้ว
มัน อืม <laughs> มากมากกว่าหนึ่งคนแต่ไม่เกินสิบคน
มี มีผมยืนนั้นไหม
<laughs> ไม่แน่ใจว่ะ มันดูไม่ได้มันดูแค่จำนวนคนได้แต่มันดูคนซื้อไม่ได้
แต่ผมก็ซื้อไว้หนึ่งคนในนั้นน่ะเดี๋ยวคนซื้อกี่คนบอกหน่อย
นี่เน้น ประมาณสี่คน น่าสงสาร
คนที่ชอบอ่ะพี่บอกให้เขาแสดงตัวหน่อยคนไหนบ้างพี่
น่าน่าจะน่าจะไม่รู้อะ
บอกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็บอกว่า ใช้อะไรถ้าเกิดคนที่ซื้อมาพิมพ์ว่าหนึ่ง
หนึ่ง
ก็พอใช่ไหมพี่
แล้วถ้าเขาเขาจะเขียนเม้นหนึ่งแต่เขาไปเขียนหนึ่งอะ
อ่า ไม่รู้
เอาละเราใกล้ถึงแล้ว
เข้าตีบอส เวลหนึ่งตกบอสฮาโลวีนตกไม่ได้
<laughs> น่าสงสาร
ก็เลยตอนนี้แค่เวลหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสิบสี่ตาม พอเอ็กพีกสองหมดก็คือ
ดี
ช้ามากเลย
ไม่ต้องห่วงถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตบถ้าค่าฮาโลวีนได้เดี๋ยวมันมันจะมีไอ้ candy ให้พอเอา candy เสร็จแล้วก็เอาไปแค่ซื้อคูณสองมันก็จบแล้ว มา
แต่ว่าโค้ดมันอะพี่ มันขายได้ไหร่
ไม่รู้สิ
ผมควรสุ่มผลว่าคนเก็บไว้ซื้อฮากิดี มันมีเงินมาแสนนะ
แล้วแต่ ที่รู้กูกูยัด กูยัดยัดไอ้ fishing rod รัวๆเลยมา
ผมถามหน่อย
สี่แสนมา
เวลากินผลแล้วเวลาลงน้ำเราจะลดไหม
อยากรู้ก็ลองลองดูสิ
เนี่ยอ้าว
ลองเลย
ตายหรือเปล่า
ไม่ตายหรอก
โหเกลียดมากเลย
ลองดูลองดูมันไม่ตายไม่ตาย มากูซื้อ โหซื้อมาเยอะมาก เป็นไงมันไม่ตายบอกแล้ว เห็นไหมเนี่ยไม่ตาย
ผมไม่ได้กินผล
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่จะแตกแล้วกู
คือคือมันจะว่ายน้ำไม่ได้เหมือนแกนกินหรือเปล่า
อ่ะลองดู เห็นไหมไม่ตาย
โอ้โห
ไม่ตาย ไปสวรรค์แล้ว
ผมคนส่งผลดีผมคนส่งผลว่าผมคนนั้นดีอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องซูมหรอก
ผมไม่อยากฆ่าผลเลย
ผลมันมีแต่ให้เกลือๆมึงต้องไปหาเองแม่งถึงจะดี
มีผลมีแค่สามผลเลย
มีห้าผลที่ดีที่สุดอ่ะผลหิมะน่าจะดีที่สุดแล้วมั้ง
สี่ผลที่มันดี ไม่รู้เลยแต่มันอยู่ในการสุ่มอะแต่มี สามผลที่ไม่อยู่ในการสุ่มอะแล้วไปอยู่ไหน
อยู่อยู่ก่อนแรกแล้ว <laughs> พับมาแล้ว
หาว่าเจอ
เดทแล้วนางสาร ใครอยู่นี่
อ๋อเจอแล้ว
ตุ้ม
เราจะไปรอบอสว่ายังไงดี
ไม่รู้สิเราจะปิดคลิปเลยไหมล่ะ
เออ
นี่เนี่ย
น่าจะดีนะ
เอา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 ทวนทิมแทงทิมแทงกระชากไส้อะ
ต้องโดนอีกบาทถึงจะได้รับถึงที่จะรับแอดเท่าไหร่
ไม่รู้
ว่าซื้อเสื้อก็พอ
ไม่รู้ผมไม่รู้
และอีกอย่างหนึ่งคือคือผมไม่ใช่เป็นเพื่อนพี่แล้วผมก็กดเข้าตามไม่ได้เพราะ ไม่ได้ไม่ได้เปิดให้มันเข้าตามผมก็เลยต้องหาเลื่อนหาเซิร์ฟใน
<laughs> น่าสงสารต้องเลื่อนหาเซิร์ฟมันเหรอ
ในโน้ตบุ๊กอะ พอจะเจอ ไม่เจอแล้ว แล้วทำไมไม่เปิดให้จอยได้เมื่อก่อนพี่ก็เปิดให้จอยได้เนี่ยแล้วทำไมพี่ปิด
ไม่ได้ปิดนะ
มันจะแจกคนใน
มันปิดยังไงกูไม่รู้ผมไม่รู้ไปแล้วปิดคลิปแล้วขมุย